หนูเจออยู่แล้วเมื่อกี้
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะคะ
เจอแล้ว
เป็นเบื้องหลังที่เราจะไปอัน
เขาจะให้ใส่กระโจมอกเดี๋ยวแกต้องรูดขึ้นแล้วก็ไปสอบที่นู่น
ไปทักทายพึ่ง
นี่เหรอแม่ ไม้ใส่กระโจมอกอย่างนี้เลยแล้ววิ่ง
นี่
อ๋อ อยากได้เข็มกัดมากเลยอะ
อันนี้คือเราสามคนนี่กำลังจะไปอยากกินน้ำผึ้งกันถูกไหม
เนี่ยถ้าเข็มกัด
โอเคนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องพลอย
วันนี้นะคะเราจะ เอ่อ ไปถ่ายเรื่อง วรรณคดีเรื่องหนึ่งมีสามนางนะคะ เอ้ย เดี๋ยวเรา spoil หมดหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ได้เนาะเราต้องออกทีหลังหรือเปล่าคลิปเนี้ย
อืม ออกทีหลังออกทีหลัง เคเค
ได้ค่ะ
นี่เรา
ฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะคะ Lucky พลอยนะคะ Lucky ภาษาอังกฤษพลอยภาษาไทยค่ะล่ะ
พูดก่อน เมียจ๋า เมียจ๋าอ่ะผัวจ๋า
ปัวจ๋า
มา เอกเตรียมวิ่งตามกล้องพร้อมห้าสี่วิ่งตามนะห้าสี่สามสองวิ่งตาม เอกมา เอาไปเอาไปเอกมา
ไอ้พลอยสอนพลอยสอนเอกเลย
นักแสดง
เออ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 
มึงจับอย่างนี้ แล้วมึงก็ทำอย่างนี้ดิ
พอตูดด้วยต้มองหน้าเมียด้วยดิ
มึงจับอย่างนี้ มึงจับอย่างนี้ดู แล้วมึงก็
ไม่บอกผู้กำกับผู้กำกับ
เอ้าสี่สามสอง
ยังไงยังไง
วิ่งวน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 
พี่เกดหนูไม่มีแรงแล้วอ่ะ
Sorry ass DJ.